Dorm สถานที่สุดลึกลับที่ซ่อนของดีอย่าง Mark Room เอาไว้ และก็ยังเป็นหนึ่งในจุดสุดยอด PVP ของ map custom และหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย คุณต้องจำเอาไว้ให้ดีเลยก็คือ หนูเยอะชิบหาย โดยเฉพาะไอ setup เนี่ยตัวดีเลย Welcome Welcome ก็ถ้ามันเป็น setup ลูกซองกระโปกใส่เกราะกากาก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ถ้ามันเป็นโคลุนเนี่ยสิ โอ้โห กูโคลุกเลย และลูกประคำประจำปืนมันไม่ใช่อะไรนะ ปิรันย่า โอ้โหฉลับลูกกระตากูยังแตกเลยเฮียแม้ในระยะ 20 เมตรขึ้นไปเนี่ย มันจะยิงเกราะเราไม่เข้าแล้วก็ตาม แต่เหมือนเราติดพลัง buff มึงลองอยู่ใกล้ๆดูดิ ยิงตีนทะลุมาถึง HI ก็มีอะมาดิ แต่เดี๋ยวก่อน นี่ไม่ใช่คลิปที่ผมจะมาทำ setup แต่มันคือการพาเพื่อนมาทำ setup โอ้ยเหี้ยต่างกันตรงไหนวะเนี่ย และหน้าที่ของผมเลยก็คือคุ้มกันเหล่า VIP พวกนี้ให้เขาอยู่รอดปลอดภัย และมันก็เป็นโอกาสแก้ตัวผมกับดอมเช่นกัน เพราะมันมีอยู่ไว้หนึ่งที่ผมเล่นดอมไม่ชนะประมาณ 5 ตาติด เล่นไม่เป็นเลยอะผมเลิกเล่นในวัยนั้นเลยอะพอมาวัยนี้ผมก็เลยอยากจะมาแก้มือกันหน่อยสิไอ้หนู ใครมี quest อะไรก็ทำเลยนะครับ
ไหนล่ะ
เดี๋ยวผมจะเฝ้าเอง สบายสบาย
โอ้โหกูหลุดอีกแล้วโอ้
เฮ้ย หลุดง่ายจังวะ เน็ตก่ำเกิน เฮ้ย มีเสียงรถพุ่ม
เทียบสายผมใช้ที่ปลิง
เชี่ยกี่ตัววะ
ที่มันใช้ผมปกติผมใช้ซิมเทพไง ซิมเทพก็แบบ
แตกสองมาดิ
เอาดี
เหลืออีกตัว เอออุ้ย สามตัวที่ดอม เจ็ดเป็ด เชี่ยไม่มีสไนยิงมาด้วยโอ้โห
ตายยัง
เชี่ยระบงระเบิด ผมยังไม่ตาย อุ้ยมูนชายผมอยู่ชั้น3
อยู่ชั้นไหน อ่าโอเค ผมอยู่ชั้นสาม
มันเหลือตัวเดียวแล้วอะผมว่าจะลองใช้สูตรมหาภัย เดี๋ยวจะลองเอียงออกนอกหน้าต่างไปเล็งดู มีเสียงเท้าทางร้านไอติมด้วยเว้ย
ผมอยู่ชั้นสาม
มันน่าจะยังไม่เข้าตึกอะเฮ้ยมันยังอยู่นอกตึกอยู่ เดี๋ยวผมว่าผมจะลองเนตลงไปดู เผื่อจะติดสักตัวหนึ่ง กูลักซักเกอร์ จากนั้นก็ปีนเอียงตัว เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ได้กระโดดโอ้ย ไอ้ ชิบหายแล้วกู เฮ้ยผมตกชั้น3
เอ้ยเน็ตอะไรวะเนี่ย
มันรู้แล้วผมตกลงมามันเอาผมแน่ ไอ้เหี้ยพันขาก็ไม่กล้าเลยกูปักมอร์ฟีนก่อนเลย มีด้านนอกตัวหนึ่ง อ๋อมึงไม่ตายวะไอสัตว์เอ้ยนิดเดียว
ผมอยู่ชั้นสาม
แม่ขอบหน้าต่างลื่นหมื่นลงมาด้านล่างเรียบร้อยหัวล้านแตกเลยกูจริงๆแล้วแผนของผมก็คือเจาะหน้าต่างนะฮะก็เลยว่าใช้ระเบิดเจาะแทนถ้าตีเนี่ยมันอาจจะรู้ว่าผมอาจจะโดดพลิกหน้าต่างแล้วก็ยิงผมได้ก็เลยใช้ระเบิดแทนแต่ที่พลาดก็คือ ไอ้ระบบปีนสุดเฮงซวยเนี่ยแม่งพากูจ้ำวอโอ้โหกูเรียบร้อยเลยกูล่วงขี้ไอ้ตัวสุดท้ายก็โดนผมยิงไปประมาณนึงแต่ก็ไม่ตายนะครับสุดท้ายแล้วคุณหน้าก็จัดการให้ได้ มาใน raid ต่อมานะครับผมปืนที่ใช้ก็จะเป็น MPX ทรงมาตรฐานก็คือแต่งยาว เน้น ego ergo recoil อะไรไม่รู้ที่เขาเรียกกันนั่นแหละ และภารกิจหลักก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือคุ้มกันท่านประธานาธิบดี แต่ประธานาธิบดีต้องนำหน้านะ ให้กูนำไม่ได้นะ เดี๋ยวมึงไม่ได้คิว
ฮะเริ่มมุมดักแล้ว
ผมนั่งชั้น 3นะชั้น 3นะ
คุณโฟมีปืนเก็บเสียงไหม
เออเดี๋ยวผมกลับมาแล้วกันจะทำคอนเทนต์เมื่อไหร่ก็บอกกันแล้วกัน
มี ได้ไม่มีปัญหา
ยิงหลอดไฟให้หน่อยหลอดไฟตรงนี้
น่าจะ 6:30แหละ
ตรงไหนโอเค
นี่
แป๊บนะหน่วงชิบเป่งเลย
งาม
งามแน่นอนวิ่งขึ้นมาส่องตาแตกเลยอะ
เจอกูมึง
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะนั่งเปื่อยๆดู YouTube
ผมได้ยินเสียงแปลกๆตรงทางจุดออกรถอะ
มีคนอยู่ข้างล่าง
ได้ยินเหมือนกันเนาะ
อืม
เออใช่อยู่แถวจุดออกรถเลย ตาย ผมยิงมันตายแถวจุดออกรถเลยมันไม่ได้กดออกรถ
เหี้ย
ใช่ไม่ได้กด
วิ่งออกรถอ่ะ
ไม่น่าจะอ้อมมาเข้าอีกทางหนึ่งในตึกเรานี่แหละ ลองด้วยก็ดีนะเผื่อคนละตัว ยัดกระสุนแป๊บ
ไม่มีคนเข้ามาตึกแล้ว
อีกที่หนึ่งเหรอแสดงว่าคนละพวก อันนี้ผมย่องนะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมเล็งทางยาวไว้ให้เผื่อมีอะไรซิกแซก
ผมเช็คได้แค่ตรงบันไดนะ
รับแซบ You good
แม่งตาย
สวยครับผม
เฮ้ย
ระวังนะ
อีกคนโลเจ็บเจ็บเจ็บมัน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 อยู่ชั้นสองมันโล
วิ่งขึ้นมา โลโซละดิ มันปืนอะไร
ลูกซองแต่มัน reload อยู่ วิ่งซัดเลยวิ่งซัดเลยมันเจ็บ วิ่งท้องไปจ่าๆเลย
ไปไหน Come on motherfucker ยิงเพื่อนกูไอเด็กเปรต ตาย
โอเคโอเคฟาร์มแล้วฟาร์มแล้วออกเลย
หากคุณกำลังสงสัยว่าทำไมกูยิงได้แมตช์ละตัวเนี่ยไม่เป็นไรฮะพวกผมก็เหมือนกันยิงได้แมตช์หนึ่งตายยิงได้แมตช์หนึ่งไม่มีคนมาโอ้โหแม่งโคตรเซ็งและคุณรู้ไหมครับว่าอะไรที่แย่กว่าก็คือคนทำ
แต่มัน reload วิ่งซัดเลย
quest ตายแต่ดันมีตี้มาเพิ่มอีกเป็น10 โอ้โหเชี่ยเหี้ยกูกลัว
ยิง scav ด้วยไอ้เหี้ย มัน บอกว่ากูไอ้
โหแม่มึงอะ
โอ้ยเหี้ยหัวแดง เชี่ยกูก็ต้องน่าจะยิงโดนหัวมึงบ้างแหละอะมึงถึงไม่พุ่งขึ้นมาเนี่ยกูมั่นใจเลย หรือว่ามันตายวะ เอ้าไม่ตายนี่หว่า ถึกทนคงกระพันหนังเหนียวเหมือนใส่ยาสีฟันตาคอลีน เทคนิคการสู้ในตึก101เปิดแม่งทุกประตูเลย สร้างมุมเล่นให้แก่ตัวเอง Let's go baby
ยิงโดนคอมั้งเมื่อกี้
โดนคุยนี่แหละ กูต้องเล่นยังไงวะเนี่ย แม่งรอกูชาร์จอย่างเดียวนี่หว่า มันเบ็ดหรือเปล่าวะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้ใช้ลูกซองนะระวัง
มันแม่นอยู่พอสมควรเลย
ใช่โบ๊ะหัวคุณอยู่อะ
ตอนนี้อยากรู้แค่ว่ามันเบ็ดผมหรือเปล่าวะเพราะว่ามันเหมือนจะให้เราลงไปชาร์จมันเลยอะ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวด้วย พลาด มาดิเฮียกูพลาดมุมเมื่อกี้นิดเดียวเองอะ อย่าอ้อแอดีเฮ้ยจะชาร์จก็ชาร์จไอ้หนุ่ม แล้วมึงไปห้องไหนล่ะทีเนี้ย เสียวเช็คห้องนึงแม่งห้องนึงมันโผล่มาดิ กลยุทธ์แม่งเยอะด้วยไอเวนเนี่ย ฮั่นแน่มีการเสพมอร์ฟีน เล่นยาเนี่ยเรา บนโต๊ะ
ซ้าย
Come on motherfucker
เฮ้ยฉีดยาฉีดยา
ในเลทนี้คุณอาจจะเห็นผมเล่นแปลกๆแข็งๆทื่อๆจะเอาก็ไม่เอาจะเดินหน้าก็ไม่เดินเพราะในระหว่างการต่อสู้เนี่ยมันมีหลายแผนมากเลยที่มันพุ่งเข้ามาในหัวผมทีเดียวนะบางแผนก็คือโยนระเบิดไปแล้วก็วิ่งไปพร้อมกับระเบิดเลยแล้วก็หักยิงบางแผนก็เอ้ยดักมุมเดี๋ยวมันโผล่มาแน่นอนอะไรเงี้ยคือมันมีแผนอย่างเงี้ยตีหัวกันเยอะมากๆผมก็เลยเลือกไม่ถูกฮะและที่ผมเสียดายมากที่สุดก็คือฉากโยนระเบิดแล้วผมหามุมพีค ไม่ดีฮะหาใหม่หลายรอบจนกระทั่ง มันพลาดโอกาสไป
เวลา
เฮ้ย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 เย็ดแม่
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามุมประจำของผมในดอม3เนี่ยจะเป็นชั้น3ฝั่ง L ก็คือฝั่งที่ออกไปด่านฟ้าด้านนั่นแหละเพราะว่ามันสามารถจูกออกได้โดดไปนู่นไปนี่ได้แล้วก็ยิงพวกที่ไปออกรถได้ด้วย
อย่าคิดไปเองดิ
มันมีคนขึ้นมาละ
รับแซบกำลังไปดักมุมทางยาวเหมือนเดิม
ดอมสองไอ้ดอมสามชั้นสอง
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว เป็นไงบ้าง
ไม่ตายไอ้เหี้ยมันตาย <laughs> คุณมาคบมาหน่อย
สวยเลยเอาได้
คุณมาคบหน่อย
โอเคโอเคโอเค
<laughs> อย่างไงอ่ะ
มีเสียงนกพูมีไม่คุณย้ายไปในห้องเลยไปในห้อง
เฮ้ยไม่
โดดผมโดดตัดให้โดดตัดให้ ไปคุณต้องหนีคุณต้องหนี
อย่าตายนะระวัง
ยากอยู่
โอเคโอเคฉีดมอร์ฟีนอยู่ ขอฮิว
ผมเลือดไหลผมเลือดไหลเลือดไหล
อ่า
เฮ้ยน้ำตาลขอบคุณครับ แป๊บนึงนะ เลือดผมยังไหลอยู่
ผม reload อยู่
Reload ต่อไป reload ต่อไปผมจะต้องฮิว
ผ่าตัดเท้าก่อนต้องผ่าตัดเท้าอ่ะ
ผมต้องลงชั้น2แต่ผมกลัวมันจะมีคนเบ็ดบันไดอะดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ พยายาม
แม่งเน็ตแม่งจะเน็ตแม่งจะเน็ต
ไอ้เหี้ยกูออกไม่ได้ ผ่าตัดเร็วๆดิที่เกมไอ้สัตว์ เออ เฮ้ยเอามันมาแล้วเหรอ
โอ้สองตัวลูกพี่ ซ้ายขวาเลยซ้ายตัวหนึ่งขวาตัวหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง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 ตายหมดตายหมดปะน่าจะหมดน่าจะหมด
โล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  หมดแล้วเหรอ สวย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 
เดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นไปชั้น3นะโอเค
อ่ะผมวิ่งชั้นสามตาม
รับแซบ
เดี๋ยวผมจะไปเนี่ยชั้นสอง
อย่ากูกำลังจะยัดกระสุนไป
เปิดชั้น3แล้ว
สแคปเซเว่น
ผมขึ้นมาชั้น3แล้ว
เออเออ
ตอนขึ้นมา scav มันร้องแปลกๆอ่ะ
มีชั้นสามไหม
คงไม่ใช่ลูกน้องบอสนะ
คุณเปิ้ลระวัง
เข้าชั้นสามแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยววิ่งเคลียร์ทางแถวนี้ให้ ปึ๊บ ปึ๊บ3เคลียร์ละมั้งทรงนี้ น่าจะมี ลีชาร่า
เนี่ยเอาว่ะวิ่งเคลียร์เลยผมเปิดห้องแล้ว
จัดไป
เคลียร์สาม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 เคลียร์
รุดพุ่มนอกตึก
สาม
ใคร
scav เหรอ
เคลียร์ละ
มันยิงอะไรกันนะเฮ้ยยิงเบาๆหน่อยเสียงดัง
ไม่มี scav
อุ้ย
อะไรอะไรอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยกูเองกูเองกูเองลบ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 
เดี๋ยวซับเดี๋ยวซับ
เฮ้ยชั้นสองมันไปชั้นสอง
เล็งมาได้อยู่
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว ครับพ่อ มึงรักพ่อไหมรักสิครับ เข้าไปก่อน
กูเองกูเองกูเองลบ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  อุ้ย เอื้อ เอาแม่งเล่าแม่ง
เข้าหัวปะวะไม่แน่ใจตายแล้วตัวหนึ่งคุณเดี๋ยวผมจะควักระเบิดนะ มันเงียบไปเลยว่ะ อุ้ยแมงสวนระเบิดมาเหมือนกันนี้อ่ะ ช้าๆหน่อย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
แต่มันมีตัวนึงมีตัวนึง เชี่ยแขนผมดำเลือดไหลด้วย
มาแทนมาผมแทน
ได้เลย
พาไป อยู่ L เหรอ
ใช่ใช่ UL
อยู่ทางไหนของ L
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
อุ้ยบันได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 
บันไดเหรอ
เออบันไดอีกตัวนึง
คุณขึ้นมาชั้น3ได้ปะขึ้นมาชั้น3ได้ปะเล่นชั้น3ดีกว่า
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายเหรอ
เออ
สามคนตายหนึ่งเหลือสอง
โทนี่สตาร์กยิงกู
<laughs>
ไอ้เหี้ย setup เต็มตัว
โอ้ย setup ด้วย สองสองสองตายหนึ่งสามสามสองสอง
เฮ้ยมาซากาเต้อื่นอยู่
อ้าว คนละตีงั้นนะคุณเปิดโดนเสือกคุณเปิดโดนเสือก
ไอ้เหี้ยแล้วกูตายฟรีไอ้เหี้ยแมม
คุณเปอร์โดนแทรกกลางระหว่างสองเรา
มีเรื่องจะถาม
ก็ว่ายิงกูได้ไงวะ
ทำไมต้องไปแต่ตรงนี้ แล้วไปตรงนี้ทีไรก็ตายทุกที แล้วทำไมถึงต้องไป
ดรอมซินโดรม
มันเป็น quest ที่ปืนยากๆมันทำในเนี้ยมันทำง่ายคนก็เลยชอบมาดองกันในเนี้ยแหละ
ซื้อเกาะก่อนไอ้เหี้ยเกาะ เอามาอันหนึ่ง100,000เกาะละแสน
แต่ได้
อุ้ยยิงกันเดือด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  ชั้นไหนวะกูอยากรู้แค่นั้นแหละ ตายหนึ่งเหลือหนึ่ง ไอชุดเต็มด้วยไอสัตว์
น่าเบื่อว่ะใช่ไหมมันอยู่ตัวรอดคนเดียวอ่ะ ขวายตายด้วย
โอ้อะไรวะเอาแต่ทรงเอาแต่แซงกันมึงเอาเด้อคนไทยเด้อ
ให้กูคนลาวชอบรักเชิงเหมือนชิ่งอ่ะไม่ใช่นะคนจีน
ไอ้ที่เหลืออีกสองไอ้สัตว์ เอสเคอยู่กันเป็นแค่เลยคุย
เป็นเรื่องปกติ
ปกติดีนี่
กูโยน flare ทำไมวะเนี่ย
หลอนละหลอนละเริ่มหลอนละ
มีระเบิดจริงไอ้ที่ระเบิดจริงติดหน้าต่างระเบิด flare แม่งรอดเข้าอะไรวะ ไม่ตาย โอ้โหเฮ้ยกูเล็งพลาดนิดเดียวเอง
ไอ้ที่มันตายไปกูตายแทน ถอนโฟชิ
ตายหมดตายหมดวู้ฮู้ Come on baby let's go you know me you know who I am you don't know me right อ่าฮะ I am a nigga man
เออกูไม่รู้แล้วทั้ง นั้นตอนเนี้ยตาย
เฮียมือสั่นเลยเฮีย
อะไรขาดยาดิ
เฮียเลยวะเนี่ยขาดยา
นั่นนะ
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเรื่องราวการต่อสู้ของผมในดอม
ใช่
ผมค่อนข้างภูมิใจในฝีมือของตัวเองที่พัฒนาขึ้นบ้างเล็กน้อยจากการที่เอาแต่ดูคลิปของพวกฝรั่งดูวิธีการเล่นในดอมมาตั้งเยอะตั้งแยะโอ้โห
น้อง อย่ามาห้าวกับสครับเพย์ไอ้เหี้ย
ในที่สุดกูก็ได้ใช้สักทีแม้จะไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพสูงเท่าพวกเขาก็เถอะ
เอา
แม้ความฝันการจะเป็น
เฮ้ยผมมีข่าวร้ายว่ะคุณเปอร์
King of Dorm มันจะยังอีกไกล
ว่าไง
แต่ตอนนี้ก็ได้กลายเป็น Kingdom Come แล้ว
ในห้อง 17 อย่างไกลเลย
อยากเป็น King of Dorm แต่ได้เป็นแค่
แต่ไม่เป็นไรออกได้เหมือนกัน
Kingdom Come ไม่
ปลอด
This is my kingdom come.
ภัยสุดปลอดภัยกว่าดอม
ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามเรื่องราวการต่อสู้ของพวกเราพอผมมาดูจริงๆแล้วเนี่ย
สรุปว่ามันต้อง
รู้สึกว่าตัวเองลงคลิป Tarkov น้อยมากเลยนะ
ตรงยาวขวาตรงยาวไหม
แต่ก็ยังมีคนติดตามอยู่ตลอดยังไงก็ขอบคุณมากแม้ผมจะไม่ได้เล่นเก่งอะไรก็
เออตรงยาวได้เลี้ยวขวา
ฮะรถไฟเลยเหรอ
ตามที อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาฟรีแล้วที่สวัสดีครับผม
ใช่ใช่ใช่
fuck you baby บ๊ายบาย
ตรง จริงๆมึงเป็นแค่คิงรวยเพราะหน้ามึงเหมือนกับควยลิง ถึงเขาแบนกูก็มีปัญญาซื้อตังค์เกมซื้อเกมใหม่แล้ววะไอ้เหี้ย
ซื้อตังค์เลยเหรอล่าสุด
เออซื้อ
เฮ้ยคุณเบิร์เงียบๆไอ้เหี้ย
เอาซื้อตังค์เลยเหรอปิ้นตังค์เลยเหรอวะ
เดี๋ยวดึงเงินดิจิตอลดิมันต้องโอนดิเพราะเขาไม่รับเงินสด
<laughs> ดิจิตอลไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเงินดิจิตอลเดี๋ยวกูรอกัน10,000อะไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่ได้ถามอันนี้ดีกว่าแม่เมื่อไหร่ได้ไอ้สัส
มึงยังหวังอีกเหรอไอ้เหี้ยกูไม่หวังหรอกตอนนี้กูพูดเป็นงั้นๆแหละ
เขาให้แกะเขาให้แบบทุกคนเลยเหรอไม่ใช่แบบแค่คนที่ไม่มีงานมีการอย่างนี้ป่ะหรือเขาให้ทุกคนเลย
เอากูเป็นเด็กก็ไม่มีงานปะกูก็เข้าข่ายปะกูเข้าข่ายคนจนเปล่า
เขาไม่เรียกคนจนไอ้สัตว์ อย่างนี้เขาไม่เรียกคนจนเขาหมายถึงขั้นรวมครอบครัวมึงไม่ใช่คนจนมึงจนตรงไหนไอ้เหี้ยกูจนกว่ามึงอีก
ดีใจ
เออถ้า
ซื้อ
ที่ได้รัก
ไม่ใช้ก็เอามาถ้าไม่ใช้ก็เอามา
เอา
ไม่เป็นไรมีขาย
เดี๋ยวเอาไปให้เอาแม็กไปเองนะเอาแม็กไปเองนะผมใส่แม็กแค่
ไม่ใช่ไม่ใช่ปืนไม่ใช่ปืนครับกูหมายถึงกระสุนลูกซอง
ต่างกันกับฉันที่ยังคงทนอยู่
เป็นเหี้ย
มันแพงป่ะเดี๋ยวดูก่อน
ไม่เท่าไหร่นะแพง
ขายแม่ง
ก็
แพงสุด
เอ้ยเอาไปเถอะยังไงมันก็ขายไม่ได้
อยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
แพงสุด.50 มั้ง
อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวัน
เออเป็นสตาร์สลักนะ
ได้
สุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้
โอ้ยเฮียเงียบดีเสียงดังเจียวจ้าวเจียวจ้าวเดี๋ยวกูตบให้
นี่ไงมึงเจอพี่กูเดือดคือเด็กเหี้ยมึงเจอพี่กูเดือดเด็กเหี้ย
เหี้ยเสียงดังจังเลยแต่กูจะคุยก็คุยไม่รู้เรื่อง
นี่มึงเจอพี่กูเดือดเด็กเหี้ย
พี่กูขำจนข้าโดนหอพักด่าแล้วไอ้เหี้ย
เจอดิมึงเจอดิ
เดี๋ยวก่อนนะกูจะทำอะไรต่อเดี๋ยวกูงงเลยนะแม่งร้องเพลงเข้าไปเนี่ย
เออนั่นแหละมึงเจอดิมึงเจ
เออ
เออเจอดิเออเอาเดี๋ยว
อดิ อ่า
<laughs>
พวกเมายาเอ้ย
ไปไปไป พร้อมไปยัง
พร้อมแล้วครับ